สวัสดีค่ะอาจารย์เม้งนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะอาจารย์จะมา vary สูตรเทคนิคใช้ทังจงในการทำโชคุปังนะคะรวมทั้งยูดันเนะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะทำให้ดูว่าระหว่างสูตรนมสูตรน้ำเนี่ยโดต่างกันยังไงแป้งตัวขนมปังออกมาแล้วเนี่ยมันจะต่างกันยังไงรวมทั้งเราจะต้องไม่ลืมตัวยูดาเนะด้วยนะคะ ไอ้ตรงข้างหน้าที่อาจารย์ที่มีอยู่เนี่ยอาจารย์จะโชว์เรื่องของตัวทังจงนะกับตัวลักษณะของโดนะคะสองสูตรนี้นะคะสูตรควบคุมสูตรหนึ่งเนี่ยทังจงที่อาจารย์กวนเนี่ยใช้นมนะคะใช้นมนะแต่อาจจะแบ่งแป้งออกมากวนเนี่ยต่างกันอันนี้แบ่งออกมา 5% นี้แบ่งออกมา 10% นะพอสูตร2สูตรเนี่ย3สูตรเนี่ยสูตร2สูตร3สูตร4เนี่ยนะอาจารย์ใช้น้ำนะสังเกตได้ว่าพอทังจงใช้น้ำเนี่ยมันจะใส นะเหมือนแป้งเปียกดีๆนี่เองนะจะใสนะคะจะใสเพราะฉะนั้น3สูตรนี้อาจารย์ใช้น้ำเนาะโดยที่สูตร2เนี่ยนะอาจารย์แบ่งแป้งออกมา5แต่สูตร3เนี่ยคู่กันคือแบ่งแป้งออกมา10ส่วนตัว สูตร5เนี่ยคือตัวยูดาเนะนะยูดาเนะที่ใช้เทคนิคในการกวนแล้วก็แบ่งแป้งออกมา pre-gel เนี่ยต่างกันออกไปเลยนะคะตัวนี้เนี่ยหลักการทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ว่าถ้าเราใช้ตัวนมหรือครีมในการกวนเนี่ยมันจะมีไขมันอยู่ตัวโดเนี่ยจะมีความเหมือนกับว่ามีความแน่นเนื้อเพราะมันมีตัวโมเลกุลของไขมันเนี่ยเข้าไปจับนะในส่วนของแป้งกับกลูเตนนะเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นโครงสร้างที่ทำให้มันยึดเกาะกันนะตัวโดเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความนุ่มนะแต่มีความอยู่ทรงและมีความแน่นเนื้อของมันแต่พอมาดูตัวที่เป็นน้ำนะตัวโดเนี่ยนะมันไม่มีไขมันอยู่นะน้ำเพราะฉะนั้น มันตัวโดเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเหลวนะตัวค่อนข้างที่จะเหลวแต่ตัวเนี้ยจะอยู่ทรงเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำที่เราใส่กลับเข้าไปตัวนี้มันจะค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นพอน้อยปุ๊บตัวแป้งจะค่อนข้างอยู่ทรงนะคะทีนี้พอมาสู่สุดท้ายนะยูดาเนะเนี่ยจะเห็นว่าแป้งเราแบ่งออกมาตอนแรกค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นน้ำที่เหลืออยู่ในนี้จะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นยูดาเนะเนี่ยจะเป็นสูตรที่ตัวโดของโดเนี่ยจะเหมือนกับว่าจะค่อนข้างเนียนนะนุ่มนะเพราะว่าแป้งที่เหลืออยู่มันสามารถรับน้ำได้เยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวขนมปังเนี่ยนะคะ จากโดเป็นอย่างนี้นะคะโดมันเกิดลักษณะเป็นอย่างนี้แล้วขนมปังเป็นอย่างไร ค่ะสำหรับผลของขนมปังนะคะก็อยู่ตรงหน้าอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะเอามาให้ดูเป็นคู่ๆเนาะคู่นี้ก็คือเป็นสูตรที่อาจารย์ใช้ตัวทังจงนะที่ใช้นมในการกวนให้สุกนะคู่นี้นะจากโดเมื่อกี้ที่ดูเนี่ยนะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เนื้อโดขาวเพราะว่าในสูตรทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นนมเป็นครีมหมดเลยนะคะ ตัวเนื้อคลำออกมาคลำ structure สังเกตว่ามันจะออกมาเนี่ยค่อนข้างขาวนะคะค่อนข้างขาวโดยเฉพาะตัวที่เราแบ่งแป้งออกมา 10% ตัวนี้เนี่ยพอเราแบ่งแป้งออกมาเยอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าน้ำที่จะเขาใส่เข้าไปในสูตรที่หลังอะตอนเราผสมแป้งเนี่ยมันจะเหลือน้อยเพราะฉะนั้นตัวเนื้อของโดกับมาถึงส่งมาถึงขนมปังเนี่ยความแน่นเนื้อค่อนข้างเยอะพอความแน่นเนื้อเขาเยอะเนี่ยพออาจารย์ตบแซนด์วิชนะคะตัวเนี้ยความแน่นเนื้อค่อนข้างมากนะกดเข้าไปเนี่ยมันมีสปริงแล้วก็ต้านมืออาจารย์ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าน้ำที่เหลืออยู่สูตรที่หลังมันจะเหลือน้อยเพราะฉะนั้นตัวเนื้อโดตัว crumb structure มันจะเป็นในทางเดียวกันก็คือมันจะเกิดความแน่นเนื้อนะในขนมปังแซนด์วิช พอเราฉีกกลูเตนเนี่ยกลูเตนออกมาเป็นใยสวยมากสูตรนี้ตอนที่อาจารย์ชิมเนี่ยสูตรที่ไปใช้แป้ง 10% เนี่ยจะปีลักษณะของตัวกลูเตนเนี่ยนุ่มด้วยแล้วก็การเคี้ยวเนี่ยนะ chewiness หรือการเคี้ยวที่อยู่ในปากเนี่ยต้องเคี้ยวนานก็คือมันมีความนุ่มแล้วก็เหนียวเหนียวเล็กๆไม่ได้ละลายในปากทีเดียวแล้วก็เวลาฉีกเนี่ยออกมาเป็นใยค่อนข้างสวยแล้วตัวเซลล์ถ้าดูจากวันนี้ก็ค่อนข้างละเอียดอยู่นะเมื่อเทียบ2ตัวนี้ตัวที่แบ่งแป้งออกมาเยอะกว่าเนื้อละเอียดกว่าแล้วก็แน่นเนื้อมากกว่านะคะมากกว่าตัวที่แบ่งแป้งออกมาน้อยกว่าอันนี้คือ2สูตรแรกที่เราใช้นมในการกวนนะแป้งเจล คู่นี้เป็นคู่ที่ใช้ถังจงเหมือนกันแต่อาจารย์ใช้น้ำกวนจะเห็นกันว่าถ้าดูจากกล้องเนี่ยนะตัว crumb structure ก็คือตัวเซลล์เส้นใยขาวๆเนี่ยสีมันจะออกไปทางคล้ำๆไม่เหมือนกับ2ขนมปัง2คู่แรกอีกอันนึงเนี่ยนะที่ได้จากการทดลองก็คือว่าตัว sandwich bread เนี่ยแม้ตัวขนมปังเนี่ยมันไม่ค่อยขยายอันที่ส่วนหนึ่งก็คือเกิดเนื่องมาจากว่า ตัวตอนที่เราดูโดจะค่อนข้างนิ่มอันนี้คือสาเหตุที่ว่าถ้าโดเนี่ยค่อนข้างเหลวเนี่ยมันจะทำให้ขนมปังเนี่ยไม่ค่อยมีการขยายตัวเพราะฉะนั้นปัจจัยอันนึงในการทำขนมปังแซนด์วิชเนี่ยก็คือตัวลักษณะโดเนี่ยมันจะต้องไม่เหลวเกินไปไม่แข็งเกินไปมันถึงจะทำให้ขนมปังออกมาเนี่ยมันมีลักษณะที่รูปร่างที่สวยนะสำหรับตัวที่เราเรียกว่าสูตรที่2นะคะพอมาสูตรที่3ก็เป็นสูตรที่ใช้น้ำในการกวนถังจงเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ว่า เราใช้แบ่งแป้งออกมา 10% แบ่งแป้งออกมามากกว่าเพราะฉะนั้นพอเราแบ่งแป้งออกมามากกว่าน้ำที่ใช้ตั้งแต่แรกมากกว่าน้ำที่เหลืออยู่ในสูตรข้างหลังที่ต้องผสมในแป้งเนี่ยมันก็จะเหลือน้อยกว่าเพราะฉะนั้นลักษณะโดเนี่ยก็คือมีลักษณะที่ อยู่ทรงนะมีลักษณะที่แข็งตัวนะแข็งตัวมากกว่าตัวที่แบ่งแป้งออกมาแค่ 5% รูปทรงของแซนด์วิชก็เลยสวยกว่าตัวเซลล์ออกมาเนี่ยโดยเฉพาะตัวที่แบ่งออกมา 5% ตัวนี้นะคะ มันจะมีลักษณะที่เส้นใยเนี่ยดึงง่ายฉีกง่ายแล้วก็พอเคี้ยวเข้าไปในปากเนี่ยมันละลายในปากง่ายคือเหมือนกับเส้นใยของกลูเตนเนี่ยนะมันสานกันยังไม่ค่อยดีสำหรับตัวที่เป็นสูตร2นะแต่พอมาสูตรที่เป็นสูตร3เนี่ย ตัวนะ characteristic ของมันก็คือตัวกลูเตนหรือตัว crumb structure ตัวเนี้ยพอฉีกออกมาเนี่ยนะก็เหมือนกันกับคล้ายๆกันก็คือคล้ายๆกับตัวนี้คือมันละลายง่ายแต่การเคี้ยวในปากนานกว่าเพราะว่าตัวเนื้อโดเนี่ยมันไม่ได้เหลวมากเหมือนกับสูตรนี้นะคะสูตร2นะ สำหรับคู่ต่อไปนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ 4 สูตรนี้สูตรที่ 5 สูตรที่ 5 คือสูตรยูดาเนะเนาะคะสูตรที่ 4 เป็นสูตรที่อาจารย์เรียกว่าเป็นสูตร low cost เนาะก็คือในสูตรไม่มีนมเลยนะใช้น้ำกวนทั้งถังจง แล้วก็ของเหลวที่เหลือที่ผสมแป้งนี่ก็จะเป็นน้ำนะคะ สูตรนี้เนี่ยก็เห็นได้ว่าตัวแซนด์วิชเองเนี่ยนะก็จะค่อนข้างเหมือนกับว่าไม่ขยายแล้วก็ไม่ได้ใหญ่นะคล้ายๆกับสูตร 2 เลยเพราะว่าตั้งแต่ต้นโดละเราจะเห็นว่าโดตอนนั้นจะค่อนข้างเหลวเหมือนกันแต่อาจจะเหลวไม่เท่าสูตร2เนาะเพราะฉะนั้นตัวโดเนี่ยที่อาจารย์ฉีกเนี่ยจะเห็นว่าเคี้ยวง่ายนะคะเคี้ยวง่ายแต่เคี้ยวง่ายไม่เท่าสูตร2สูตรนั้นนะเคี้ยวง่ายที่สุดละนะคะแล้วเป็นสูตรที่ ชิมแล้วเนี่ยความหอมของนมก็น้อยกว่านะก็ไม่มีก็แทบจะไม่มีเลยนะอาจารย์มองว่าตัวนี้มันเหมือนสูตรแซนด์วิชปกติทั่วไปไม่ได้ว่าหอมกลุ่นเรื่องนมมากเพราะว่าเป็นสูตรที่เราใช้น้ำทั้งหมดนะพอมาสูตรยูดาเนะนะคะยูดาเนะจะเห็นว่าสิ่งที่เราได้จากยูดาเนะเนี่ยนะก็คือ 1 เราได้ความนุ่มนะคะได้ความนุ่ม 2 ได้ความอยู่ตัวได้ทรงเราใช้น้ำกวนทั้งหมดเลยในนี้ไม่มีนมเลยนะคะตัวยูดาเนะเนี่ยที่อาจารย์ชิมเนี่ยนะเนื้อของกลูเตนหรือเนื้อของครัมสีขาวเนี่ยมีความนุ่มมากกว่าสูตรที่เราใช้ถังจงอีกนะคะแล้วก็ตัวขนมปังเนี่ยขยายตัวออกมาเต็มพิมพ์สวยนะคะไม่มีขนาดเล็กเท่าไอ้ตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นขยายเต็มพิมพ์แล้วตัวเนื้อโดออกมาเนี่ยก็นุ่มด้วยนะจากที่ตัวโดที่อาจารย์จับแล้วเนี่ยตอนที่โชว์ให้ดูก็คือตัวนั้นโดเนียนสวยมากเลยนะคะเนื้อโอเคดีนะคะอันนี้ก็คือเกิดจากส่วนหนึ่งก็คือว่าน้ำที่ใช้ในตอนแรกน้อยน้ำที่เหลืออยู่ในสูตรทีหลังเยอะเพราะฉะนั้นแป้งมันจะได้รับน้ำเยอะเพราะฉะนั้นจะทำให้โดเนี่ยอยู่ตัวและเนียนทำให้สามารถที่จะไปสร้างทำให้เกิดเป็นกลูเตนเนี่ยมันเกิดการพัฒนาได้ดีนะคะมันเลยเกิดเป็นรูปทรงกับตัวคลัมหรือตัวเนื้อสัมผัสของตัวใยสีขาวออกมาเนี่ยได้ดีแล้วเหมาะสมพร้อมกับปริมาตรของตัวแซนด์วิชได้ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยนะที่อาจารย์ทำการทดลองไปเนี่ยอาจารย์ใช้ hydration เท่ากันก็คือใช้ hydration ที่ 700 นะคะส่วนอื่นต่างๆเนี่ยอาจารย์ใช้เหมือนกันหมดยกเว้นตัวถังจงกับตัวที่น้ำที่เหลืออยู่เพราะฉะนั้นจากสมมติฐานของอาจารย์เนี่ยสิ่งหนึ่งอาจารย์ที่สามารถจะสรุปกับการทดลองอันนี้ก็คือว่าการที่เราใช้เทคนิคเรื่องถังจงเรื่องยูดาเนะเนี่ยก็คือเป็นการทำแบ่งแป้งออกมาทำให้สุกบางส่วนแล้วก็ใส่เจลนี้กลับเข้าไปมันก็จะทำให้ขนมปังเราเนี่ยนุ่มขึ้นเพราะฉะนั้นพอเราแบ่งแป้งออกมาบางส่วนเนี่ยสิ่งที่ต่างกันก็คือน้ำที่เอามาใช้ตอนแรกต่างกันนะก็คือเป็นความแตกต่างระหว่างวิธีของถังจงกับวิธียูดาเนะนะแล้วทำให้นะน้ำที่เหลืออยู่กลับเข้าไปเนี่ยนะก็ต่างกันพอกลับไปต่างกันเนี่ยมันก็เลยเกิดที่จะทำให้แป้งส่วนที่เหลืออยู่ในสูตรเนี่ยรับน้ำต่างกัน ถ้าแป้งนะคะถ้าแป้งที่เหลืออยู่ในสูตรเนี่ยรับน้ำได้เยอะกลูเตนนะในแป้งที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดกลูเตน develop ได้ดีนะตรงนั้นก็คือ 1 อัน แต่ถ้านะเราใส่น้ำกลับเข้าไปแล้วน้ำที่เหลืออยู่เนี่ยนะมันทำให้โดเหลว อย่างเช่นสูตร2เนี่ยเป็นต้น มันก็จะทำให้ตัวปริมาตรเนี่ยออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะขยายตัวเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยนะมันก็คือเป็นเทคนิคของการทำ pre-gel แล้วแบ่งแป้งออกมาเท่าไหร่นะแบ่งน้ำออกมาเท่าไหร่และเหลืออยู่เท่าไหร่ การที่เรามีน้ำที่เหลืออยู่ที่ต่างกัน มันก็จะก่อให้เกิดตัว crumb structure หรือตัวเส้นใยสีขาว รวมทั้งปริมาตรของขนมปังที่ต่างกันสุดท้ายมันจะไปสะท้อนที่เนื้อสัมผัสความนุ่มของขนมปังที่ต่างกันนะเดี๋ยวตรงนี้ก็ลองดูนะคะ ก็ลองไป vary ดูเป็นเรื่องที่เราศึกษาได้สนุก เพราะฉะนั้นอาจารย์เชียร์ในเรื่องของการทำวิจัยเกิดขึ้นในครัวนะคะ ลองดูนะลองดูอย่างมีหลักการแล้วเราอาจจะเกิดอะไรเกิด create เกิด creative เกิดความคิดสร้างสรรค์สูตรใหม่ๆ จากสิ่งที่เราทำอยู่ในงานวิจัยเล็กๆในครัวเราได้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะจบเรื่องโชกุปังนะเพียงเท่านี้นะคะ อาจารย์ฝากกดติดตามนะคะในส่วนเพจของ Bake at KMITL นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ